อันนี้เปลี่ยน Toyota Altis เนาะ
อืม
ที่นี่มีจระบีไหมเนี่ยหรือไม่เนี่ย
ไม่ต้องทาครับ
เหรอเพราะว่าพั่วมันจะเป็นเขียวๆ
เรา เราทำความสะอาดดีกว่าถ้าเกิดทาแล้วมันสกปรก
นะ
ช่างก็ไม่อยากทำหรอกมันเปื้อนมือ
ครับ
ก็เปลี่ยนอยู่นี่ประจำมาแล้ว
6 เดือนเราดูทีนึง
ก็มี ลูกสาวจะไปทำงานก็เมื่อวานนี้อาศัยเขาสตาร์ทมา แบตเตอรี่ของคนอื่นช่วงมา
ครับ
เราเห็นท่าเราเริ่มรู้แล้วเราว่ามันจะหมด เด็กผู้หญิงมันเปลี่ยนลำบากก็เลยเปลี่ยนเลยดีกว่า มันจะผลิตอย่างนี้หมดแล้วมั้ง
ครับ
สะดวกในคนใช้
อันนี้เครื่องยนต์เท่าไหร่ครับ
1,600
ขึ้นก่อน ที่ลองดับแล้วสตาร์ทใหม่ดูเนาะก็ เรียบร้อยนะครับอันนี้ รถเก๋ง Toyota Altis ใส่แบต Amaron ก็สตาร์ทติดนะครับเรียบร้อยอันนี้ใช้การเปลี่ยนแบบสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ